ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาสัมภาษณ์แนวทางของพี่อุ๋ยนะครับผมครับงวดเมื่อกี้พี่อุ๋ยบอกให้วิ่ง8นะครับก็818นะครับเนาะเป็นเลขวิ่งของพี่อุ๋ยนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของพี่อุ๋ยส่วนมากจะเป็นเลขชอบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลขความฝันเลขชอบไม่ใช่เลขสูตรนะครับใช่ไหมพี่เลขสูตรหรือเปล่า
เลขชอบ
เลขชอบนะครับเนาะครับก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับกับพี่อุ๋ยเนี่ยครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ รอทีมงานสักแป๊บเดี๋ยวเราก็จะ เข้าสู่การ สัมภาษณ์แนวทางนะครับผม
<chuckles>
โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาสอบถามแนวทางของพี่อุ๋ยกันครับผม
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ ก็ คันผู้ใดได้ตามก็
เสียงดังๆหน่อยนะครับ
ครับ <chuckles> เอาดัง
ค่ะ
ๆ เลยเด้อ
เสียงดังๆหน่อย
<laughs>
<chuckles> ครับ ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ ที่ผู้ใดตามเลขวิ่งที่
สายวิ่งเนาะ
งวด ครับ
วิ่ง8เนี่ยเนาะพี่
ครับ งวดว่างหั้นก็วิ่ง 8 นะครับ ก็ดีใจนำนะครับ ก็ งวดนี้นะครับ เลขมักก็ มี 6 นะครับ
เป็นฝันบ่พี่อุ้ย
แล้วก็ เป็นเลขมักครับ
เลขหก
เลขมักที่
เลขวิ่งบ่ วิ่งก็มักตัวเดียวกันบ่
ก็
ขนาดมักก็ใช้ได้พี่น้อง 2 งวดติดเลย
ครับ
อืม
ครับ แต่ว่าผมก็
เพิ่นมีเส้น
แม่นคนมีเส้น
ค่ะ
อยู่น้ำพุ่ม
จับไปวิ่งก็ได้ครับ เพราะว่า 6 เด้อ แล้วก็ แต่ก็ตัวรองอาจจะเป็น 9 เพราะว่า 6 กับ 9 มันก็ตัวเดียวกัน
อืม
ครับ
อืม
ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่มัก มันเป็นลางๆ มันบ่ชัดก็คือ 3
3
นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น 63 นะครับ
อืม
63 ประมาณนี้ แล้วก็ 3 นี่ มันเป็น 8 ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกันไว้แหน่เด้อ
อืม
ครับผม
ตัวใดวะครับ
ก็ เกณฑ์ของผมก็สิมี หลักเลยนะครับ
ครับ
ตัว มี 6 นะครับ เป็นรองอาจจะเป็น 9 นะครับ
อืม
แล้วก็เลขมักอีกตัวหนึ่งก็สิเป็น 3 นะครับ
อืม พี่น้องจับไปใส่กันก็ได้หรือว่าสิไปเฮ็ดเป็น100
ครับ
เมตรก็ได้
3 แล้วก็ แต่ว่า 3 กับ 8 นี่มันก็ คือกัน อาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้
อืม
นะครับ
ไม่ใช่เลขความฝันใช่ไหมพี่เป็นเลขชอบเฉยๆโอ
เป็น ครับ เป็นเลขมัก
งวด <coughs> ง้วด76นั่นก็ชอบเด้
เป็นเลขมัก คือว่ามันขึ้นมา อาการมันมักฮึบ ๆ คือจั่งมักผู้สาวนี่แหม
เออ
ครับนี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ถามแหน่อันมีเมียไปเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ ยังหาคน้
โอ ยัง
ถูกใจบ่ได้ <chuckles> ครับ
มันยังบ่ทันได้ฮึบๆ
ถูกใจ
ครับ
อยู่ติ
เขาหรือถูกใจเรา
ฮ้วย ย้านเจ้าของบ่ถูกใจเขา <chuckles> ครับผม
<laughs>
ครับแต่ว่าก็
<laughs> ค่ะ
มันก็คือว่าแหละเนาะ แม่ของลูกมันก็ต้องเลือกจักหน่อยนะครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็ มั่นใจอยู่ครับ
อืม
6 นะครับ แล้วก็
วิ่งหก
วิ่ง 6 วิ่ง
ครับวิ่ง 6
มั่นใจ
9
เลยนะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
มั่นใจก็ผมว่าเต็ม ผมว่าเต็มนะครับ
อืม
เต็มเลย
ครับ เต็ม 100 เลย
อืม
อืม
เพราะว่าต้องมานะครับ แต่ว่ามันก็
ต้องมา
อืม
เป็นแนวทางเนาะครับ
แม่นครับ
ครับ มันเป็นแนวทางให้นะครับ ก็
งวดแรกที่พ้อกัน
ครับ
ก็คือมาพ้อกันใหม่ๆก็คือ76
67
76 67
แม่น
งวดเมื่อกี้ก็วิ่ง8
ครับ
แม่นครับเจ้าของสองงวดซ้อน
แต่ว่าเพิ่นมัก80มัน
ครับ
08บ่ฮึ
ครับ
08เนาะออก
08
ศูนย์
18
มันออก
มันออก
ขึ้นแต้ม
18
18
หนึ่ง
<chuckles> มันขึ้นแต้มหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็
แต่เลขวิ่งนี่ยังไม่พลาดนะครับเนาะ
ยังครับ
เลข100เมตรยังบ่ทันผ่านจักเทื่อ
อืมบัดนี้พี่อุ้ยได้ฝันแหน่บ่ค่ะ
ก
ความฝัน็นี่มีบ่
ยังซื่อ ๆ อยู่ครับตอนนี้
เอาเดี๋ยวขอถามหน่อยพี่
ครับ
เลขมักเนี่ยพี่อยู่เฉยๆก็ชอบขึ้นมาแบบชอบสาวเนี่ยนะพี่
ถูก
โอ
ถูก แบบว่ามักขึ้นแบบ
้
มักขึ้นมาแบบบ่มีเหตุผลจั่งซี้นะ
อืม
แบบมักสาวเนี่ยนะ
เออ แบบมักสาวนี่ คิดมักแล้วมันก็ คือมันลอยขึ้นมาในความคิดเลย
ขึ้น มัน
อ่า
นะครับ
อืม
อ่าอ่า
ครับมันลอยขึ้นมาในความคิด
อืม
งวดก่อนก็คือกันบ่ค่ะที่ว่ามัก8
ก็งวดที่ 7 งวดที่ว่า 7 นั่น คือ ผมมาแล้ว ผมเห็นอยู่ต้นบักขามเนาะ
อืมๆ
ผมก็ชี้ใส่เนี่ย ตัวเนี้ยสิมา ผมว่าจั่งซี้
อ
อืมๆ
อืม
ครับตัวนี้สิมานะครับ
ืม
แล้วก็มันก็ ที่บอกว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อ ผมว่าแล้วอีกตัวเก่าเนี่ย ผมว่าผมมัก 6
อืม
จั่งซี้ มันก็เข้า มันเข้า 67 เนาะ
ครับ
แม่นๆ
อืม
8 867 ครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็มัก 8 ครับ
อืม
มัก
ถ้า FC 100เมตรจับไปใส่ได้บ่พี่น้อง
อืม อืม
จานแหลมมักตัวใดเอา
อืม
จันแหลมมักอืมมาหก
มาหก
ครับ
บ่ถูกทางจันแหลมปานใด
แต่ว่าที่
บ่มักติ
ผมแบบว่ามักอยู่เนาะ ที่
ค่ะ
ให้ผมจับให้ก็เป็น 63
อืม
กับ
63
68 ครับ
63กับ68
ครับ
368
ตัวเดียวกัน
ครับ
3กับ8ตัวเดียวกัน
3 กับ8ตัวเดียวกัน
อืม
6กับ 9ตัวเดียวกัน
ครับ
แสดงว่าเป็นเลขสองตัว
เอ้า63หันหัวขึ้นหัวลงก็เป็น93
อืม
อย่าพลาดเด้อเดะนี่บางทีก็หันหัวขึ้นหัวลงเนาะค่ะพี่อุ๋ยเนาะ
มา ครับ ครับ
อืม
คือพี่อุ๋ยสิมีเซนส์สัมผัสเกี่ยวกับตัวเลขเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกหลานอยู่ภูมิต้นมะขามยักษ์นี่ล่ะ
อืม
บ้านแม่น้องพิมนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเป็นเจ้าของที่
อืม
ค่ะคือปู่อยู่นี่สิมีเซนส์สัมผัสกับพี่อุ๋ยคือ ย่างไปนี่พ้อโลดบ่ค่ะ คันเพิ่นอยากให้เห็น
แม่นย่างไปซื่อๆนี่
อืม
บางเทื่ออยู่ซื่อขึ้นมาเลยตัวเลขมันครับมันสิขึ้นมาแบบ
ขึ้นมาเลย
มันคือมาสาวนี่แหละสิ
คือ
อืม
ขึ้นมักมาเลยจั่งซี้นะครับ อีหลีเดะ
บัดนี้เคยเห็นหยังแปลกๆบ่ค่ะอยู่ต้นมะขาม
ก็ผมก็บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะ
อืม
เห็นตั้งแต่ประมาณปี 63ที่โควิดขึ้นใหม่ๆเนาะ
อืม
อืม
โควิดขึ้นใหม่ๆก็กลับมานอนบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
นอนเรือนกับยายแต่ว่าก็รู้สึกมีผู้ชายมากอด
โอ้
กอดคือจั่งกอดลูกกอดหลานนี่แหม
โอ้ แต่ว่าบ่มาร้าย
แต่ บ่ครับแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่
อืมอืม
เป็นผู้ใหญ่คือจั่งพ่อกอดลูกจั่งซี้คือจั่งปู่กอดหลานจั่งซี้ครับ
อืม เพิ่นมากอด
อืม
ครับแต่พอดีรู้เมียขึ้นมาก็เบิ่งแต่ว่าติงคิงบ่ได้
โอ้ถูกอำไปจั่งซี้
ครับ ครับสิว่าอำก็บ่แม่นเพราะว่าถ้าอำต้องนั่งเต็งแม่นบ่
อืมอืม
อืม
ถ้าอำต้องนั่งเต็งต้องทับอันนี้มากอดจั่งซี้แหม
เออ
มากอดจั่งซี้
กอดข้อเนี่ยบ่เลยกอด
ผมนอนตะแคงจั่งซี้
โอ
เอามือมากอ้ดคือจั่งกอดจั่งซี้
มันจะพอกอดลูกติ
ครับคือจั่งพ่อกอดลูกนี่แต่เป็นผู้ชายผู้ดำใหญ่ๆครับก็อาจสิเป็นปู่ภูมิอยู่นี่ล่ะ
อืมผู้ดำเรานี่เนาะ
ครับผม ครับ
มันเป็นถือแล้วจะพูดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหน้าโดนนะเพิ่นก็เลย
อืม
อาจสิมายามแหน่ติเพิ่นว่า
อืม
ครับก็หลังจากนั้นก็รู้จักแล้วก็เห็นแล้วก็บ่มีหยังครับก็ปกติครับ
อืม
ครับไปขอดูตัวเลขของพี่อุ๋ยหน่อยครับผม
ครับ ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว
ใส่ตัวเลขครับ
มาเบิ่งเด้อครับผมนั่นนะครับ
วิ่งหกวิ่งหกรองเก้าตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
638 6368 9398ตัวเดียวกันพี่น้องแคปหน้าจอไปนะครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไปนะครับ
เขาเจ้าแคปทันบ่ล่ะ <chuckles>
ถือไปด้นๆกันเลยนะครับ
ถือไว้โดนๆครับ
ไว้ทั้งโดน
ให้เขาเจ้าแคปหน้าจอไปครับ
อืม
ก็คือ6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับผม
ครับ
6กับ9ตัวเดียวกัน3กับ8ตัวเดียวกัน
เอามาทางนี้หน่อยสักหน่อยค่ะ ค่ะ พอดีค่ะ <chuckles> พอค่ะ
คนให้เลข
แต่ว่าก็
เสียงบ่ดังครับเปอร์เซ็นต์ละว่า
เบอร์โทรก็ไม่มี
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อนี่ ขอเป็น ID LINE เนาะครับ
ครับ
ติดต่อกันมันก็สิได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ บอกเบอร์มาเลยพี่
ID LINE ก็061ครับ
061
ครับ754
754
3933
3933เบอร์โทรเพิ่นครับพี่น้อง
เป็น ID LINE เด้อครับเป็น
เป็นดีไลน์ครับ
ID LINE ครับ ครับ
ก็คือตัวเลข
ทันบ่เนาะครับ
โชว์
ยกขึ้นไหมแล้วครับ
ยกตัวเลขโชว์ใหม่ครับพี่
ครับผม นี่ครับนี่ครับ
ตัวเลข
ตัวนี้เด้อ
มีหก มีร่องเก้า
ตัวนี้เด้อครับ
แล้วก็เลขสามตัวจะมี638สองตัวจะเป็น6368 9398พี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเสียงค่อยๆแล้วว่ะ
อืม
บ่ค่อยค่อยๆแล้ว ก็เป็นคนเสียงบ่เสียงดังพี่น้องเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยๆนิ่มๆจังหน่อย ก็ ตัวเลขก็มีหกมีเก้าไปซั่นนะ6 6 3 8ไปซั่นต่อ6368พี่น้อง9398 ไปซั่นล่ะครับ
ครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางครับ
ยกสูงๆเลยครับพี่ โอ้สูงมาก
สูงไป
ครับ
สูงไปครับ
แคปหน้าจอไปเลยครับพี่น้อง
เป็นเลขชอบนะครับเนาะไม่ใช่เลขฝันไม่ใช่เลขสูตร
ครับ ครับ ครับเลขชอบครับเลขชอบ
อืม
นอนอยู่เฉยๆก็ลอยขึ้นมาหาอย่างนี้แหละครับพี่
อืมครับ
โอ้ครับผม
อยู่ดีๆมันอยู่ดีๆมันลอยเข้ามาในความคิด
อืม
คิดมักซื่อๆนี่ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่อุ๋ยนะครับผมเป็นเลขที่ชอบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับเป็นเลขที่ชอบนะครับไม่ใช่เลขฝันไม่ใช่เลขสูตรนะครับแต่เป็นเลขที่พี่อุ๋ยนั่งอยู่เฉยๆแล้วเลขก็ลอยมานะครับผม เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับผมเลขวิ่งของพี่อุ๋ยนะครับเนาะ ครับรอบแรกเข้ามา6 7รอบ2วิ่ง8นะฮะ ครับผมเป็นเลขวิ่งของพี่อุ๋ยนะครับผมรอบนี้วิ่ง6นะครับเน้น6นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ